สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะสวัสดีค่ะมาดูมาดูนะคะแม่น้ำหวานตกมัน ฟาดงวงฟาดงา อาการเป็นยังไงลูกเออ เออ แม่แม่ดูแม่น้ำหวานตกมันแม่น้ำหวานตกมันค่ะแม่แม่ค่ะ โอ้จะแกะละจะแกะตัวยูละจะแกะตัวยูเตะเดินตามลูกมาแล้ว แม่แม่คะตอนนี้กำลังใช้วิชามาร แกะตัวยูอยู่ แกะได้หรือไม่มาลุ้นกันตอนต่อไป หลุดเรียบร้อยสเกิลหลุดแล้วจ้าสเกิลหลุดแล้วจ้า เดินมากินกล้วยของเราแล้วเหมาอีกแล้วนะคะเหมา มาหน้ากล้องเลย ขอบคุณค่ะหรือยังแม่แม่คะดูขโมยขโมยแม่ สเกิลหลุดนะคะแม่แม่ค่ะมาดูมาดู